สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับรถสวยราคาโดนใจนะคะ คันนี้ 168,000 บาทค่ะทุกท่าน รถกระบะยอดนิยม ราคาสุดคุ้ม สวยหล่อคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ Isuzu D-Max ปี 09 Super Platinum Hi-lander 2.5 slx นะคะ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ค่ะ ทรงดีนะคะ ตัวประหยัดด้วย ตัวท็อปค่ะ มีกล้องมองหลังนะคะ ภายในสภาพสวย สะอาด Body สวย เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น รถขับขี่ได้ปกติ ใช้งานได้สบาย ช่วงล่างสมบูรณ์ เรือนไมล์ขึ้นครบ มีจอนะคะ มีกล้องหลังด้วยค่ะ 168,000 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อคุยรายละเอียดโดยตรงกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ รถสวยราคาถูกค่ะ แอดมินเลยนำมาให้ชมกันนะคะ ถ้าถูกใจต้องติดต่อโดยตรง และไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ ในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ